พ่อก็บ่าวแขกเลยเนาะ บ่าวแขกมานะน้องพือมาเฮือนแม่ มาหาแม่ว่าแม่เราอยู่อยู่บ่เนาะ ร้อยหน้าอยู่อยู่ บ่อยู่บ่ สบายดีพี่น้องเลยไว้ไว้
สวัสดี
เออแล้วอาแหล่ไปสาย
ไปขายหมู
ขายหมูอยู่ใส่ลอยอยู่ของหมูนะ
เออ
เออ ไปลงไปเบิ่งน้ำกันซะเลยแต่ว่าเขาขายหมูน่ะ เบิ่งเขาขายหมูพี่น้อง
ตามบ่าวแขกลงไปเลย
น้องสาวมันเป็นยังไงขายเนาะหมูน่ะ ขายหมูไม่พันบ่ ขายหมูไม่พันบ่แปะ
แม่น
เออ
ไอ้หมูแม่
มันเป็นยังไงขายน่ะ
มันบ่ได้ลูก
เออ มันเป็นมันนะเนาะ
มันบ่ได้เป็นมันมันได้ลูกเทื่อนึงแล้วมันบ่ได้
เออ เดี๋ยวเพิ่นจะขายออกตอนนี้
เออ มันเปลืองห้ามเลี้ยงกะ เออ
เพิ่นจะได้สูตรอะไรด้วยเนาะ
กะติดซิ่ง ติดซิ่งได้หลายแล้ว
ฮะ คือแล้วเขาก็บอกฮู้เขาว่าเขาจะขายหมูน่ะ ข้างนอกแหละอันนี้บ่แม่นข้างข่อย
ดาม
ย่อมกันงัวของเนาะ ตายบ่งัวน้อย
มาฮอดคอกหมูแหละ
ปล่อยอยู่
อีหยังว่าจะขายหมูก็แหละ
เออได้พันในพันนี่
มันเป็นยังไงขายน่ะ เออ
อันนี้มานได้นี่เนาะ
เพิ่นให้เท่าไหร่นี่นะ
ลืมลืม
เก้าพัน
อันนี้พ่อหมูตัวละหมื่น
ใหญ่
ใหญ่จะสร้างกับหมื่น ไม่ใช่หมื่นเอ็ดหมื่นสองพุ่นเนาะ
ว้า ว มันว่าอันนั้นแล้วอันนี้นะมันกระเทินในว่าวกับเราเลยเด้ว่าหมื่นหนึ่งก็
สบายดีพี่น้องนั่นแหละ
เอออาสบายดีพี่น้อง
เอออันนี้น้องสาวบ่าวแขกเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิขายหมูหมูสมบ่ติด
มาแต่ไสเลย
อันนี้ก็แม่ค้า
เออกันคึม
เออ
แต่ก็ไปขายนั่นเลยดอกไม้พันขนาด
อืม
ไป
นี้
ไปผู้ใด
เราแขก
บ่าวแขก
บ้านไหนทำแย่
บ้านคึมสว่าง
เนาะเรื่อยเนาะแล้วแต่คนแบบนี้มันคึม
ไปว่า
อืม เดี๋ยวลงมาเบิ่งขายหมูเนี่ยคือบ่ขายเอาสั่ง
อันนี้ลูกคน
ว่ายังบ่ทันมีท้องลูกคอยอัน
เออ
เอาเมียมันคึมบ่เจ้าน่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาซองอยู่ทางบ้านนี่
เออเออ
เจ้าเอาไผน่ะ
ยังว่ายังคนยืมท้อง
เอาเต้า
เออเจ้าอันอันจันเมานี่
อืม
เออเออเออ
เออเราเห็นจักเทื่ออยู่ในนาแต่ว่าที
แล้วเขาอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหมูคุ้นน่ะบ่ได้ซื้อบ่สั่ง
ซื้อ
ซื้อโลเท่าใด
มันละแลกถึงเลย
ว่าบ่ได้เนาะว่าบ่ถือลังเทื่อผัด
โลเท่าใดเดี๋ยวนี้
ว่าบ่ถึงเสือกหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบลังเทื่อผัดเจ็ดสิบปลาย ผัดเจ็ดสิบปลายผัดว่าอยู่บ้านมันขึ้นคู่มือเฮ้ยถึงเงินนี่นะ
เออ เจ็ดสิบห้าได้อยู่บ่
เจ็ดสิบห้าแล้วกูมือ
อืม
แล่นขึ้นเดียวขึ้นมา
พี่น้องบ่แขกบ่มีหมูขายดอก
โอ้ยไปเบิ่งทางนั้นไปไปเบิ่งทางนั้นไป
เลี้ยงหมูก็บ่ได้ลูก เอาเลาะเบิ่งแม่พันธุ์นำกันเนาะช่วงนี้แหกเพิ่นบ่ได้อยากขายดอกอันนี้นะ มานเบิดแล้ว
โอ้
ตัวนี้คือโบลูกจะแปะ
ว่าจากนั้นมันอยากลูกเคย
จะเดือนแล้วนี่นะ
ในเดือนหนึ่งมั้งมันมานนะ
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันมันในหมูยังคือได้ลูก
โคตรมาได้ตัวนี้มาได้หมูตัว
จะโตแล้วนี่นะเป็นลูกลายแท้
ตัวนี้ได้ลูก อ๋อ
แต่จะโตแปะ
อันนี้ได้สิบสามตัวแล้วมันตายตัวหนึ่ง
มันเป็นยังมันกินนมบ่ได้บ่
สรุปแล้วนี่ตัวนี้ได้หน่อยกว่าหมูหมู
บ่นุ่มเพิ่นกับบ่พอใช่ไหม
แม่พันธุ์หน่อย
บ่พอเต่าหนึ่ง
เออ
ญาติกัน
คือบ่ซื้อนมมาให้มันกิน
โอ้ยก็มันเช็ดเลย
เออตอนนั้นนะบ่
อือ
พี่น้องมา พี่น้องมาเบิ่งอีกคอกหนึงเนาะอันละคอกหนึง หมูน่ะลายคอกอันนี้
มีแต่หมู
แล้วเนาะ
คอกหมูของน้องซ้ายอันนี้นะ
เจ็ดบอก
นี่ก็จะการแม่พันธุ์อีกแหละ
หากเจ้าเทียบจะกับตัวนั้นก็น้าแม่ดำกับตัวนั้นก็เพราะว่าตัวนั้นได้ใหญ่กว่าตัว
ไอ้ไทยงามเลย
ตัวนั้นสัน
ตัวนี้มันเป๋
อ้าวคาดว่าตอนนั้นคาดว่าตอนนั้นใหญ่เจ้าขึ้นราคาให้ข่อย
มันเป๋ บ่แล้วเว้าแล้วก็แล้วเลยได้บ่พูดคำบ่ได้เราได้
ตัวนี้ใหญ่ลื่นอยู่
ทั้งลื่นทั้งลื่นทั้งยาวอีกหักมันแป๋เว้าเว้านั่นซะหักเทียบใส่กันนี่เพ้อเพ้อมองนี่ซ้ำ
สูง
เลยบ่
สินักกว่า มันยาวเด้
กับหมอนี่เล็กยาวใหญ่
คือบ่ยังบ่นี่ก็ได้
มันยาว ตัวนั้นน่ะมันจะ มันแบบมันสัน
เออ
ป้าสิตะม่วนเนาะเลี้ยงอะนะ
มาเบิ่งน้ำกันของหมูน้องซ้ายอันนี้
โอ้นี่เนาะ
ของหมูหลาย
แสนแสน เดี๋ยวลูกบอกขึ้นมาขายบอกขึ้น
แม่พันธุ์กะลายคนกะลาย
โอ้โห
ปินได้อันนี้
ขึ้นเดี๋ยว ได้มันหลอดมันแหลกมันก็แจกมันมันใหญ่นะขายก็เป็นหยัง
หมูก็คือว่าได้ลูกลายกูแน่ตอนนั้นนะ
เป็นล้านได้เงินเนาะ
นี่อันนี้นะน้องไผ่อาซีเจ้าของหมูนี่สบายดีพี่น้องนะอาซี สบายดีแม่
นี่ใส่หมูหน่อยเนาะ
แล้ว
เออ อันนี้น้องใต้สบายดีแม่
สบายดีสบายดี
เออคอกหมูเป็นเองนะนี่นะ
เลี้ยงอะนะ
ข้ามหมูเบาเลิกเนาะ เนี่ยคอกหมูเบาแข็งนะบ่ได้ง่ายบ่ได้งามนะนี่นะ
ตื้มจังเบิ่งหมูชิ้นแน่มันงาม
เลยบ่ทาย ของเขาเนี่ยงามนี่ของน้องซ้ายมีแต่ตัวได้ลูกลายอยู่ในห้องพ่อ
อัน
ยังอันนี้นะ
อันนี้ห้องกระคอดเลย
พี่น้องมาเบิ่งแน่นี่นะ ยังมันนึกมันนึก
น้องหมู
น้องหมู มันก็ได้คือตื่น
ห้องก็ได้มังกี้นี่หมูตัวนี้
อุ้ยตื่นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกก็โตแก
นับเบิ้ง
สองสี่หกแปดสิบเนาะ
นี่ใช่เลย
แม่ได้สิบห้า
เออใช่หมูทอด
เอาสิบห้าผมบอก
หลายดีเนาะ
อืม
เออแม่นี่เนี่ยได้สิบห้าพี่น้องจับมาใส่แม่นี่แม่นี่โบราณ
เจ้าก็มีบ่สองใส่
นี่แม่นี่เนี่ยได้บลายไปจับจากแม่สิบห้ามาใส่แม่นี่
มันกินได้ก็สนมมัน เออยังพบ
ป
มันได้ลื่นกันจัง
กัน
าดหมูโตบักใหญ่หนึ่งอันนี้นะ
มือคือให้มันกิน
หมูตัวซ้ำช่างนี่ตัวนี้นะ
อืม อ๋อ
ท้องกับบัก
เขาคือได้ลูกบลายเสร็จแล้ว
มันจังเลย
ฮะ
เอา
น้องอย่างนี้ ที่ได้เท่าไหร่ โอ้เนาะ
พี่พี่ออกมาตั้งพี่โอ้ยความมูเพิ่นน่ะก็จะมาจักทางออกทางเก่าเนาะ
ลุกลุกก็ขึ้นเลยบ่จักนี่นะ เดี๋ยวมึงมาแต่งแก
แก่กันง่ายยาว
ร้านตลาดได้ไกลกว่า
อันนี้ได้สองสองสี่หก สองสี่หกแปดเก้าเก้าส่งพี่น้องบลูดเก้าหลุดซิปอยู่ตั้ง
โอ้ยนั่นแล้วมันต่ำแล้วนะต่ำเหยียบ
โคตรนาน
แต่มึงมาแต่ง บ่เอาลงบ่ได้
อันนี้เอาออกนมแล้วเนาะพี่น้องงามเลยหมูเพิ่น บริขีจุดข้องฮะใส่หาย
งามจำบ่เมียหมู
ไปได้ไปเอาอันนั้นนั่ง
ระวังเมียหายเด้อระวังหมูงาม
เอาซอง
แต่ว่า
เจ้าช่องมันไปน้ำกันแล้วเอารถเจ้าแล้วไปเอา
ตัวนี้น่ะเจ็บขาเนาะนอนอยู่ในลูกก็ได้
โอดิมันเจ็บขาจับลูกมันซักยาผัดจับตอนหนามันโดนแล้วมันก็ล้มตึงลงโดน
แม่นบ่
บ่แม่นอันจัดจักยาที่แล้วมันห้องแล้วมันมันล่มแล้วมันขาหัก อืม แต่เฮิงแล้วบ่
แต่เฮงเลยนะเห็นแต่เฮงเลย
เออ
หมูตัวนั้นบัดคือปลาให้อยู่คนเดียว คือว่าหมูตัวหนึ่งมันเป็นหมูค่าเฮา เห็นมันอยู่แถวนี้
หมูมันยังกินน้ำไก่
ตัวนี้มันดากออกเนาะพี่น้องเออแยกออก ตั้ง ดากมันออกขากับฮักพ่อ
อืมหมูตัวนี้แหละตัวเห็นหัน
ยังเห็ดนะแปะ
บ่จักถามเจ้าของเขาเลย
เออ อันนี้นะหมูกำลังเลยสองเดือนประมาณสองเดือนป่าท่านท่านในท้องอาย โอ้ยหมูหลายเนาะ
หมูได้
นี่หมูปุ้นเพิ่นกล้องเป็นยังนี่อยู่ เพิ่นเลี้ยงลายเด้อพี่น้อง อันนี้รุ่นน้อยประมาณเดือน เพิ่นน่ะกินหัวอาหาร อย่างนั้นนะ เพิ่นผีว่ากินแล้วมันจะมาเจ็บท้องว่ะ แต่ว่าเบาแขกก็กินคือกันเนาะแบบหมูเบาแขกโบราณ
นี่เลย
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาเอาหมูขึ้นรถน้ำกันเนาะพี่น้องต้องอีกเลยพี่น้องตัวที่สามมาดิอ่ะ
เลย
โคตรประมาณมาดิน่ะเบาแขกมาละพ่อนี่จะสิได้เงิน จะได้บ่ายเงินละละมัน
เด็ก
มันนับเงินกระจายก็เก็บกันเด้อ
เออ
ไปหาบาท
เบาแขกมันเป็นคนนับเอาเลยบัดนี้เพราะว่าย่อเด้เป็นคนย่อ
ไปสิ
มาเบาเก่ง
บอกแขกและโยกคนเดียว
เจ้าเป็นกรรมกร
แต่เงินก็ยังอีโยกยังนับคนเดียวเลย
โอ้ นี่สิ่งหนึ่งคือไห่โลก นี่ก็เริ่มสิไห่แล้วหิวเข่าพี่น้อง
เอ้ยมันขึ้นทั้งรถทั้งมือให้มัน
มันบ่ายเลย
จับกัน เอาจับหน้าจับตัวลูกมันนะบ่แขก
นั่นนี่บอก
เออ
เออเราสอนเลยเด้อพี่น้องเด้อเฮ้ยเอาหมูขึ้นรถนี่นะ
งัดยัง
มันตำมันตำเล็ก
มันงัดมันงัด
ให้ย่อมันชุดก่อน
เออ
เออใช้แบบนี้
เมาไปเลย
ไปย่างไปเลยไปไหน
โอ้ยน้ำมันบ่จะพา
ขึ้นมานะแม่แดง
ด้านให้ขอขโมย
หมูแดงแบบนี้นะออกมาหมอกเพิ่นประมาณแล้วเพิ่นสิไปเที่ยวปากซอง
ตามกลางยังที่มันสิปี จับจองไว้เด้ออันนั้นเล็ก กินบ่ได้เห็น
ออกไป
ขึ้นไหนมันขึ้นไม่จริง
ไป
ผมท้องจำเพื่ออะไรกับผมติด
ไป
เจ้าเพิ่นก็เลยอยากไปเที่ยวปากซอง
บ่ได้มัดขาบ่
เขาเมืองเนี่ย
มัดขาบ่ตึงก่อน
ตอนนี้คลิปเฮากับยาวสมในสมควรเลยเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบาแข็งหน่อยเด้อ
ไปไป
ฝากติดตามโอ้ยนกแก้ว
เอามา เอาหมูขึ้นรถ
ก็เลยตัวนั้นก็ได้
หมูกับภูได้ตัวน่ะ
มันอากาศง่ายมึงแท้
เป็นอะไร
มือได้นั่นนะแล้วตึกหู
ตึกบอก
เออบ่แขกกูไม่ยาวแกเสือ
บ่เห็น
กับมึงเก่งกับมึง
ว่าคอยที่เป็นผู้ดังไว้ตีฝ่ายถึงไง เจ้ามันลุกตึกอยู่น้องน้องก็บ่เอาเดี๋ยวป่าเรียกไว้เอาตึกหัว
มันคืออยู่
มันสิบ่ได้เขาแฮนั่นที่ บอกแข็งแห่งตึกแฮบ่เป็นอยู่
เออเดี๋ยวบ่แขกกินต้มน่องหมูสู่พี่น้องเบิ่ง คอนเทนต์ใหม่
กินบ่
ป้าประวันเอางูกับปริญญา
ไปแล้ว เฮ้ยเลื่อนรถมึงเฮ้ย ป้าโซ่
ตัวที่สี่
บอกเก่งพ่อหน้าพาจ่า
โอ้ยพอแล้วนะคลิป
ยำลาพระจากเลยไว้แท้
โย่ได้แค่เรื่องนี้ มาเลยเลย
เบาเก่งกะปิดคลิปจะจังเมื่อเนาะขอบใจเด้อเบาเก่งเด้อ
จะไปซื้อทั่วดินให้พ้นเลยแล้ว
ขอขอบใจ